โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยในด่านของ Crazy Tank Cat กันนั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะไปลุยกันก็ขอบคุณ fan art ทุกคนนะที่ส่งภาพเข้ามาใน Discord ด้วยเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย มาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ผมจะใช้เล่นดีกว่านะฮะ อ่ะ มีมาโชแคทนะฮะ Eraser Cat Samba Artist Rover นะฮะ Prowler Cataway King Dragon Cat บา มดแล้วก็ Hacker Cat นั่นเองนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะถ้าจะอาจจะมีเสียงคลิกเมาส์เข้าไปบ้างนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการอัดสดเลยนั่นเองนะฮะเพราะว่าคลิปที่ผมอัดไว้ล่วงหน้านี่ <laughs> มันหายนะ ไม่รู้ว่าผมไปลบหรือยังไง ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีเสียงคลิกเมาส์ <laughs> เข้าแทรกมาบ้างนะฮะ อ่ะ มา Crazy Tank Cat นะฮะ เป็นด่าน Catamin Stage นะฮะ สามารถเล่นได้ <laughs> นอกเหนือจากวันที่มันกำหนด โอเค ต้องใช้อันนี้ด้วยนะฮะ Sniper Cat Sniper the Cat นะฮะ เอามา Knockback Boss นั่นเอง มา ลุยโลด ก็สำหรับด่านนี้นะ จะเจอบอสเป็น Crazy Tank นะ มีเลือด3,200,000เลยนั่นเองนะฮะ เลือดเยอะมาก แล้วจะมี damage อยู่ที่ 30,000นั่นเองนะฮะ 30,240 ก็โจมตีใกล้อยู่นะโจมตี 390 หน่วยนะฮะ knockback หนึ่งครั้งนะฮะ โอเค ก็สำหรับไอ้เจ้า Crazy Tank Cat นะ ก็จะมี skill ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มี <laughs> skill มันเยี่ยมมาก skill ทำ damage กับป้อมนะฮะ แรงขึ้น 4 เท่านะฮะ Base Destroyer นั่นเอง มา บอสยังไม่ออกมาแล้วก็ยังไม่อะไรนะฮะ <laughs> แต่แน่นอนวันนี้จะไม่ได้มา stack ไอ้ Hacker Cat หรอก มา ลุยโลด เฮ้ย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 แรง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  กอยล่าแรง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 แล้วนะเพื่อน แรง เราเตอร์ไปนี่ไง <laughs> แรงกว่าที่คิดนะ โอเค ก็ตอนที่ผมเล่นนะ มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ ผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ผ่าน Moon Chapter ไอเนี้ย Into the Future Chapter 2 ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ผมอาจจะเผลอลบไปก็ได้ <laughs> ไม่รู้ยังไง โอเค ตอนนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันอะเหนื่อยกว่านี้อ่ะ เพราะว่าตอนนี้ดิ <laughs> ตอนนี้XP ของแมวหลายตัวก็เลเวลสูงแล้วนะฮะ นี่มาแล้วบอส พร้อมกับ ห่าน ห่านนี่ถึกมากบอกเลยห่านนี่ถึกมาก โอเค สิ่งสำคัญตอนบาร์บอสจะโจมตีฮะให้ปิด snipe ไว้ โอเคพอตีเสร็จปุ๊บให้เปิด พอไม่มีตัวไม่มีศัตรูอยู่หน้าไอ้บอสนะฮะก็อย่าส่งพาวเตอร์ไปเพราะว่าพาวเตอร์นี่ไงไปแล้ว <laughs> ตายอย่างที่เห็นนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ก็งดส่งโลเวอร์ไปแล้วกัน save เงินไว้ มาละกอยล่า หาย <laughs> ก็อาจจะดูเล่นง่ายขึ้นนะตอนที่ผมบางมดยังไม่ร่าง3เนี่ยก็ เล่นยากกว่านี้เยอะเลย มา พอกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึก easy ขึ้นเยอะ knockback เกินไปแล้ว sniper เอ้ย knockback ให้ถึงฐานแล้วเราก็น่าจะตีฐานได้นะ โอเค โอ้โหไปแล้วนะฮะ ไปแล้วเจอบอส ตอนนี้ส่งไปเลยก็ได้นะ ไว้ เพราะยังไงตอนเราเคลียร์นกได้เราก็ได้เงินคืนมาอยู่ดี นี่แหละได้เงินมาคืนเยอะเลย โอเคโปรเตอร์สวยสไน โอเค ไอห่านเชียร์ได้ดันมาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้วส่ง Dragon Cat ไป โลเวอร์ไปกันช่วยหน่อย มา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  อย่าดันมาเยอะอย่าดันมาเยอะ อย่าดันมาเยอะส่งแฮกเกอร์ได้ทุยส่ง Hacker Cat ได้แล้วฮะ ก็วันนี้อาจจะมี <laughs> อาจจะเกิดอาการเสียงหลงเสียงอะไรบ้างมาบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้อัดสดเลย ไม่มีเวลามานั่งอัดอีกรอบนึงละ โอเค มา เวลามาแล้วนะ แฮกเกอร์เราจะไปแล้วแฮกเกอร์ดันมาเรื่อยๆเลยแฮกเกอร์ <laughs> แฮกเกอร์จะ ดันมาแล้วนะ โอเค โอเค ตอนนี้ save เงินไว้ก่อนนะยังไม่ต้องส่งแฮกเกอร์ <laughs> เดี๋ยวห่านมาจะยุ่งเอาตอนนี้ส่งไป4ตัวก็พอนะ ไม่ต้องส่งโรเวอร์แล้วกันไม่ต้องส่งไอ้นี่พาราเตอร์ด้วย โอเค โอเค นกมา มารีบโกยเลย รีบโกยเลย รีบโกยเงินเลย นี่ ไม่ตายด้วย บามดขออีกรอบเน้นๆขอเต็มหน้าบอสหน่อยดิ เอ้ยไม่ใช่เต็มหน้าบอส เต็มหน้านกหน่อยดิ นกฮูกอะจัดดิ จัดดิ ขอเต็มเต็มอะ เน้นๆ นี่ไงบามดมาแล้ว โอ้โห หายยกตี โอ้โห บอส แสบเหมือนกันนะเนี่ยเรา ไปยิงเลเซอร์ไปให้มัน knockback สำหรับคนที่จะมาเล่นด่านนี้แนะนำก็เอาให้ผ่าน Moon Chapter 3ก่อนก็ได้นะ จะเล่นง่าย แต่ถ้า ถึง chapter 2นี่ก็เล่นได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ก็จะยากขึ้นมาหน่อย เพราะเจอห่านดันรัวๆเลย พาวเตอร์ ช่วยหน่อย ไปแล้ว นี่ไง มันจะยากตรงห่านนี่แหละ เพราะว่าห่านนี่มันถึกมากเลย โอเค กอริลล่าไม่ใช่ปัญหานะ ปัญหาอยู่ที่ห่านอย่างเดียวเลย ตอนนี้ แต่กอริลล่ามันก็ดันมาดีเหมือนกัน นี่ไง พาวเตอร์ ทุบมันสวย มา โอเค King Dragon Cat เป่า ตอนนี้ 4 ตัวเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ใช้ <laughs> Cat Sniper คอยตอดไป นี่ไง นี่ไง โอเค นกมาแล้วนะ ถึงเวลาเก็บตังค์ละ ถึงเวลาเก็บตังค์ละ ส่งไปหมดเลย ส่งไปหมดเลย เอาเงินมาซะดีๆ เอาเงินมาซะดีๆ ตอนนี้ อัพกระเป๋าตังค์ไว้รอแล้ว เอากระเป๋าตังค์ไว้รอแล้ว แต่ถ้าฆ่านกไม่ได้แล้วก็ เหนื่อยเหมือนกัน เฮ้ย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  เออ มาดี เสียงเอานะฮะ ตะกี้เสียงอัพกระเป๋าตังค์เลยนะ โอเค knockback ไป มาแล้วห่าน ห่านมาแล้ว โอเค Hacker Cat ไม่น่ารอดนะ ตัวด้านหน้า ไม่น่ารอดอ่ะ เพราะบามด เฮ้ย บามดมาถึงแล้ว บามดมาถึงแล้ว แข็งใจไว้ก่อน นี่ มาแล้ว มาแล้ว หายสอง เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ตัวเดียว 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 ทำไมมันถึงขนาดนี้ ตัวเดียว โอเค ห่านตาย กอริลล่ามาต่อ กอริลล่า กอริ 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 Hacker Cat ตัวที่3มาละ ไปแล้วบามดเรา โอเค เป่าไป คอยดันไปเรื่อยนะ sniper นกได้เวลาเก็บตังค์แล้ว <laughs> ตังค์กำลังหมดพอดี มาได้ถูกจังหวะมากเพื่อนกำลังอยากได้ตังค์อยู่เลย ฉีดเลเซอร์เลย นี่ไง แคตเตอร์เวย์สวยมากเพื่อน <laughs> แคตเตอร์เวย์ตีทีเดียวนกหายเลย ไม่ทีเดียวเดี๋ยวตัวอื่นช่วยด้วย เหลือบอสเนี่ยแหละ เมื่อไหร่จะตาย ตอดไปเยอะแล้ว ตอดเลือดไปเยอะแล้วนะพาวเตอร์ตาย นกมาแล้ว เอ้ยแม่นกฮาน บางมดเราก็ยังโหลดไม่เสร็จนะ ตอนนี้ต้องพึ่งทีมอย่างเดียวเลย บางมดยังโหลดไม่เสร็จเลย ใจเย็น อย่าเพิ่งดัน อย่าเพิ่งดัน ตังมี 4,000 นะ เดี๋ยวรอดอยู่หรอก ดันไปเรื่อยเลย ห่าน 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 เพื่อนใจเย็น ใจเย็น รีบไปไหน อยู่กับเราก่อน รีบไปไหน นี่ไงฉีดเลเซอร์ไป อย่าเพิ่งดัน อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา สวย พาวเตอร์ สวย โอเค พาวเตอร์ เกือบไปเหมือนกัน บาร์มดเราโหลดเสร็จแล้วนะฮะ มีอยู่2ทางนะ ให้เลือก ตอนนี้ก็คือส่งไปเลยกับเก็บไว้รอตอนห่านออกมา ถ้า save ก็เก็บไว้ก็ได้ <laughs> รอห่านออกมาเดี๋ยวเราให้ส่งไปดีกว่านะ play safe นกมาละ ส่งไป ส่งไปหมด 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 ทุกตัว ส่งออกไป ส่งออกไป ยังไงเราก็ได้ตังค์คืนอยู่แล้ว ได้ตังค์คืน เอาเตามา นี่ไง ช่วงเวลาเก็บตังค์นะ ช่วงเวลาหาตังค์ โอเค โอเค เกือบเต็มเลย นก ให้ตังค์เยอะมาก ไม่ตายสักที เลือด3ล้าน 3ล้านเหรอ ฉีดเลเซอร์ไปเลย โอเค หามาละ ส่ง จะมาทันไหมเนี่ย บาร์มดเรา โอเค ยื้อเวลาให้หน่อยซื้อเวลาให้หน่อยบาร์มดใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้วเพื่อน ใกล้มาถึงแล้วรออีกนิดรออีกนิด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  อีกนิดบาร์มด จะมาแล้ว นี่ไง ตาย <laughs> ตายก่อนที่บาร์มดจะมาถึงอีก โอเคหยุดส่งพาวเตอร์ตอนนี้ส่งทุก เก็บตังค์ไว้โอเค ปิ้วปิ้ว บาร์มดดี นี่ไงหายไปหมดสวย ต่อไปห่านสินะ ต่อไปห่านสินะหรือว่านก น่าจะห่านนะ โอเคส่งพาวเตอร์มาดักรอเลย ห่านน่าจะมาในไม่ช้า นกว่ะ <laughs> ได้เวลาเก็บตังค์แล้วเก็บตังค์ ได้เวลาเก็บตังค์แล้วเฮ้ยบาร์มดโอ้โห เต็มหน้าเลย ฉีดเลเซอร์ไปโลด สวยหายเกลี้ยง โอเค คิงดากอน เป่ามัน มาแล้วห่าน มีเงินอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกมีเงินอยู่มีเงินอยู่ กดไปเรื่อย อ๋อส่งไปหมด มา มาดิ มาดิ <laughs> นี่ส่งไปเรื่อยๆเลย สวยสวยตายหมดมา หายหมดเหมือนกันทีมเรา ฉีดเลเซอร์ไปเลย <sighs> เวล่ามาอีกอะส่งพาราเตอร์ไป นี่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 ส่งไปหมดส่งไปหมดส่งไปหมด แค่จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตังเลยเพราะว่านกนี่ให้ตังเราเยอะมาก <laughs> ให้ตังกินหนมเราเยอะมากบอกเลย ส่งไปเลยบาร์มด เพราะไงเราก็น่าจะกำจัดไอ้เจ้าห่านได้โดยไม่มีบาร์มดนะ ต่อไปนกสินะนี่ไงมาแล้ว ได้เวลาเก็บตังค์แล้วสิตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ ตัง ขอหน่อย ขอหน่อยเหอะ ฉีดเลเซอร์ไป สวย เฮ้ยเฮ้ยบามดบามดยานะยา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  knockback ไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อยู่กับนานๆ อยู่กับเรานานๆหน่อย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งรีบจากเราไป ขอร้องละ ไม่ไง ไม่ไงบอลเกนกิ ห่านแม็กละห่านแม็กละห่าน ห่านมันจะทำบามดเราตายห่าน ห่าน ห่านมันเดินมาแล้ว Crazy Tank เดินมาแล้ว โอ้โห โอเคห่านโจมตีสวยมาก ขอบคุณที่ช่วย knockback ให้ ขอบคุณที่ช่วย knockback ให้ และ ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วย knockback ให้ ช่วยยื้อชีวิตบางมดเราได้เยอะเลย โอเค ไม่ตายสักที นี่ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะเพื่อน เมื่อไหร่จะตาย เหนื่อยที่จะพากแล้ว <laughs> เริ่มเสียงแหบแล้ว มานี่ดิ จัดไปหมดเลย พอยังไงต่อไปก็นกมานะ ได้เวลาเก็บตังค์แล้วตอนนี้เหมือน รีบใช้หมดไปเลย เพราะว่ายังไงต่อไปนกก็มา แจกตังค์เราอยู่ดี นี่ไงมาแล้วตัวแจกตังค์ แจกตังค์ ส่งไว้หมดเลย ไม่ต้องงกหรอก ไม่ต้องงกหรอก เดี๋ยวยังไงมันก็แจกตังค์เราอยู่ดี สวย ตายสักที <sighs> เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมาก มา ได้เวลา ปิดฐานละ <sighs> โอเค บามดปิด ทูสโล <laughs> มากว่าจะผ่านนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคสำหรับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาบ่นท้ายคลิปหน่อยนั่นเองนะอย่างที่ผมเคยคอมเมนต์ไปแล้วว่าอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ บ้างนะช่วงนี้เพราะว่าก็มีงาน <laughs> AutoCAD นี่แหละ นั่นแหละ มีปัญหามากเลย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะพยายามลงคลิปให้ได้แล้วกันนะฮะ ถึงจะคอมเมนต์ไม่ค่อยได้ แต่ก็จะลงคลิป พยายามลงคลิปนั่นแหละ ไม่ให้ช่องเงียบ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม